ถือว่าได้ 90% แล้วครับผม บ้านสวนคุณตาครับผมครับ อันนี้บันไดมันดีด มันก็เลยเอาขันไม้เอาอิฐมาทับไว้ ชั้นสอง อันนี้มื้ออื่นสิมาเทพื้นครับผม สั่งซีแพ็คมา มื้ออื่นสิมาส่งว่าซั่น ชั้นสอง
เงินเข้าแล้ว
เป็นประตู
25 บาท
เอาเงินเข้าแล้ว 25 บาทเลยครับ ชั้นสองก็เป็นระเบียงหม่องนั่ง อันนี้วางแก้วกาแฟ หม่องนี้หย่อนขาเข้าไปนี่หันหน้าเบิ่งทางหนทาง เบิ่งสวนพี่น้อง บ้านสวน นี่ก็เป็นกันตก ทางนี้ก็เป็นห้องสองห้องนอนครับผม นี่ก็เป็นระเบียง ถือว่ากว้างอยู่เด้อครับ โอเคเลย นี่ห้องนี้กว้าง 6 เมตรครับผม ถือว่าโอเคเลย แดดแดดครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเบิ่งสวน อันนี้ห้องลูก อีกห้องหนึ่ง ทางฝั่งหนึ่งสิเป็นห้องผม อันนี้ห้องผม ห้องคุณตา โอเคครับ เป็นป่าไผ่ฝั่งนั้น อันนี้วงกบหน้าต่าง โอ้ วงกบประตูผมสั่งมาเกิน <laughs> สั่งมาสี่อัน หกอันครับผม สิได้เอาใส่ห้องน้ำ เหลืออยู่สองอัน อันนี้ก็เป็นทางหลังของผม ห้องนี้ ทำความสะอาดก่อนครับผม ก็ถือว่าข้างบนนี่ถือว่าแล้วครับผม เดี๋ยวสีพื้น กับสีผนังกับบุรอบนี้ผมว่าจั่งสิจ้างอีกทีหนึ่งกับฝ้า จ้างพร้อมกันเลยครับ กับเฮ็ดฝ้า เอาส่ำนี้ก่อน เอาไปตามเงินพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก่อน รอบนี้ เฮ็ดครัวก่อนกับห้องน้ำข้างล่าง แล้วจั่งสิว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เรื่องสีเรื่องฝ้า ไฟ นี่ก็เป็นหม่องนั่งชมวิว ก็ถือว่าโอเคครับผมครับ ได้คือที่ออกแบบไว้อยู่ ล็อกไว้กันหมากันแมวเข้าขึ้นมาครับ ประตูน้อย เป็นด้านหน้าก็จั่งปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ทางหน้า หาต้นไม้ต้นไหลมาปลูก ค่อยเฮ็ดไปครับ ฝั่งนี้แดดแดดครับผม อันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ เหลือแค่พื้นแค่นะครับ พื้นทางล่างชั้นล่าง เหลี่ยมแต่ใน ก็บ่คือผู้อื่นครับผม แต่ว่าเขาเจ้าก็มาถ่ายรูปไปหลายคนแล้ว เขาเจ้ามาถ่ายรูปไปหลายคนแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดนำ เฮ็ดอยู่สวนครับ อยู่ไร่อยู่นาครับผมครับ เหลือแต่พื้นทางล่าง อันนี้ก็ความยาวครับ ยาวอยู่ 9 เมตร กว้าง 6 เมตรครับผม ถือว่าโอเค ได้ตามแบบที่ออกไว้ครับผม เอา ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับผู้ติดตามครับ เป็นจั่งใดต่อไปก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ เหลือครัวกับห้องน้ำทางหลังครับผมครับ โอเคครับผม สิเป็นจั่งใดก็ได้ ขอบคุณครับ